ธรรมะอันยิ่งใหญ่ที่จะเผยแผ่ในสมัยธรรมปลาย ตอนท้ายของข้อความที่ยกมา พระนิชิเรนไดชนินกล่าวไว้ว่า ธรรมาจารย์ชั้นนำดังเช่นพระนาคาราชุนและพระวสุพันธ์ของประเทศอินเดียรู้อยู่ แต่ยังไม่ได้นำมาเปิดเผย พระเทียนไทยผู้ฉลาดเท่านั้นที่ยึดถือและเก็บไว้ในใจตลอดมา วลีที่ว่าพระนาคาราชุนและพระวสุพันธ์รู้อยู่ ชี้ให้เห็นว่าธรรมจารย์ทั้งสองท่านซึ่งสืบสืบทอดธรรมะที่ถูกต้องในสมัยสุทธิธรรม ภายหลังการเสด็จปรินิพพานของพระศากยมุนีพุทธะ คือผู้ที่เข้าใจหลักธรรมสูงสุดของสัทธรรมปุณฑริกสูตร แต่ไม่ได้เทศนาออกมา นี่เป็นการชี้ให้เห็นถึงหลักการที่เรียกว่าในใจเข้าใจความจริงได้อย่างแจ่มแจ้ง แต่ไม่ได้สอนแก่ผู้อื่น ยกตัวอย่าง พระนาคาราชุนตระหนักว่าสัทธรรมปุณฑริกสูตรเปิดทางให้ประชาชนแห่งทวิญาณเป็นพระพุทธได้ ทั้งที่ถูกปฏิเสธไม่ให้บรรลุพุทธภาวะอยู่ในพระสูตรอื่นๆ ท่านได้ยกย่องพลังสัทธรรมปุณฑริกสูตรว่าเปลี่ยนพิษเป็นยา ซึ่งในพระสูตรอื่นไม่มีและเรียกสัทธรรมปุณฑริกสูตรว่าธรรมะเร้นลับที่แท้จริง นี่หมายความว่าท่านตระหนักถึงหลักธรรมสูงสุดของสัทธรรมปุณฑริกสูตร ซึ่งช่วยให้มนุษย์ปุถุชนเก้าโลกสามารถแสดงสภาพชีวิตโลกพุทธภายในชีวิตให้ปรากฏออกมาและบรรลุพุทธภาวะได้ อย่างไรก็ตาม ดังที่พระนิชิเรนไดชนินชี้ไว้ว่าพระนาคาราชุนและพระวสุพันธ์รู้อยู่ แต่ยังไม่ได้นำมาเปิดเผย พวกเขาจึงไม่เผยแผ่ปรัชญาธรรมแห่งหนึ่งขณะจิตสามพัน เพราะยังไม่ถึงเวลานั่นเอง ถ้อยคำที่ว่าพระเทียนไทยผู้ฉลาดเท่านั้น ยึดถือและเก็บไว้ในใจตลอดมา หมายถึงความเป็นจริงที่ว่าในสมัยรูปธรรม มีเฉพาะพระมหาธรรมจารย์เทียนไทยเท่านั้นที่ปฏิบัติเห็นแจ้งจิต เห็นแจ้งธรรมะแห่งหนึ่งขณะจิตสามพัน อย่างไรก็ตาม ปรัชญาปรัชญาธรรมแห่งหนึ่งขณะจิตสามพันของพระเทียนไทย โดยหลักก็คือจำกัดอยู่แค่การปฏิบัติเพื่อตนเองเท่านั้น ท่านไม่ได้เผยแผ่กว้างออกไปให้เป็นคำสอนเพื่อช่วยปุถุชนสามารถบรรลุพุทธภาวะและช่วยเหลือผู้อื่นบรรลุพุทธภาวะด้วยเจตนาที่แท้จริงของพระนิชิเรนไดชนิน ในกล่าวถึงอาจารย์ที่ถูกต้องของสมัยสุทธิธรรมและรูปธรรม ผู้รู้ปรัชญาธรรมแห่งหนึ่งขณะจิตสัมพันธ์แต่ยังไม่ได้นำมาเปิดเผยและผู้ที่ยึดถือเก็บไว้ในใจตลอดมาก็เพื่อชี้เป็นในว่าท่านคือผู้ที่จะเผยแผ่คำสอนนี้ในสมัยธรรมปลาย ซึ่งในส่วนครึ่งหลังของธรรมนิพนธ์เรื่องเปิดดวงตาได้กล่าวละเอียดถึงการภาคเพียรเผยแผ่คำสอนของพระนิชิเรนไดชนินในฐานะผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร ปรัชญาธรรมแห่งหนึ่งขณะจิตสามพันที่อยู่ในความหมายใต้ตัวอักษรของบทการอย่างอายุการก็คือธรรมะแห่งการปฏิบัติแห่งความเป็นจริงธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ดำรงคงอยู่เท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่ต้องมีการเผยแผ่ออกไปคุณค่าของธรรมะจะถูกเปิดเผยออกมาก็ต่อเมื่อเราได้สอน ให้ผู้อื่นได้รู้จักธรรมะด้วยวิธีนี้ จึงไม่เพียงทำให้พวกเขาตระหนักถึงธรรมชาติพุทธะอันโชติช่วงภายในชีวิตของเขาเท่านั้น แต่ยังทำให้ชีวิตของเราโชติช่วงด้วย จึงไม่เป็นการกล่าวเกินจริงที่ว่าคุณค่าของธรรมะจะถูกสร้างสรรค์ออกมาได้โดยการเผยแผ่ออกไปมิฉะนั้นแล้ว การดำรงอยู่ของธรรมะก็ไม่มีประโยชน์อันใด ในแง่นี้คำถามก็คือ เมื่อไหร่และใครจะเผยแผ่ปรัชญาธรรมแห่งหนึ่งขณะจิตสามพัน โดยเฉพาะปรัชญาธรรมแห่งหนึ่งขณะจิตสามพันที่อยู่ในความหมายใต้ตัวอักษรของบทการหยั่งอายุกาล ซึ่งถ้าอธิบายธรรมะแห่งความหมายใต้ตัวอักษรของบทการหยั่งอายุกาล โดยไม่กล่าวถึงประเด็นสำคัญนี้ ย่อมไม่ตอบสนองเป้าประสงค์ที่แท้จริง บุคคลที่จะเผยแผ่ปรัชญาธรรมแห่งหนึ่งขณะจิตสามพันที่แท้จริงในสมัยธรรมปลายได้ อย่างแท้จริง ก็คือบุคคลที่มีพร้อมทั้งคุณธรรมสามประการแห่งเจ้านายอาจารย์และบิดามารดาในสมัยธรรมปลาย และผู้ที่เป็นศาสดาแห่งคำสอนก็หาใช่ใครอื่น นอกจากพระนิชิเรนไดชนินเท่านั้น การที่พระนิชิเรนไดชนินเขียนข้อความนี้ซึ่งเกี่ยวกับปรัชญาธรรมที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ตัวอักษรของบทการหยั่งอายุกาล ก็เพื่ออธิบายให้กระจ่างในเรื่องนี้นั่นเอง เหตุดั้งเดิมและผลดั้งเดิม ความศรัทธาคือสิ่งที่เปิดโลกพุทธชั่วนิรันดร์กับโพธิสัตว์มรรคที่ไม่สิ้นสุด พระสูตรอื่นๆทั้งหลาย เช่น อวตังสกสูตร ปรัชญาปริมิตาสูตร และมหาไวโรจนสูตร ไม่เพียงปิดบังความจริงที่ว่าทวิญาณสามารถเป็นพระพุทธเท่านั้น แต่เรื่องการบรรลุพุทธภาวะที่แท้จริงในสมัยกาลนานก็ยังไม่ชัดเจนอีกด้วย พระสูตรเหล่านี้จึงมีข้อบกพร่องสองข้อ ข้อแรก เพราะสอนว่าแต่ละโลกของสิบโลกแยกออกจากกันจึงไม่ต่างจากคำสอนชั่วคราว และไม่ได้เปิดเผยเรื่องหนึ่งขณะจิตสามพันที่เทศนาอยู่ในปรัชญาธรรมภาคทฤษฎี ของสัทธรรมปุณฑริกสูตรข้อสอง เพราะสอนว่าพระสักยมุนีพุทธทรงตรัสรู้ในชาตินี้เป็นครั้งแรก จึงกล่าวถึง เฉพาะสภาพชั่วคราวเท่านั้น จึงไม่ได้เปิดเผยความจริง ซึ่งย้ำอยู่ในปรัชญาธรรมภาคความเป็นจริงที่ว่าพระพุทธรู้แจ้งมาตั้งแต่สมัยกาลนาน ปรัชญาธรรม ที่สำคัญ สองเรื่องนี้คือสาระสำคัญคำสอนในชั่วพระชนมายุเป็นเป็นหัวใจ และ ไขกระดูกของพระสูตรทั้งหมด บทกุศโลบายของปรัชญาธรรมภาคทฤษฎีเทศนาเรื่องหนึ่งขณะจิตสามพันโดยอธิบายชัดเจนว่าทวิญาณเป็นพระพุทธได้จึงหลุดพ้นหนึ่งในสองหนึ่งในข้อผิดพลาดสองข้อ ของคำสอนก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตร แต่กระนั้นก็ยังไม่ละทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนที่แท้จริงของการรู้แจ้งของพระพุทธ เพราะฉะนั้นหนึ่งขณะจิตสัมพันธ์ที่แท้จริงจึงไม่ชัดเจนและไม่มีการรับรองว่าทวิญาณเป็นพระพุทธได้คำสอนทั้งหลายที่กล่าวมาจึง เปรียบเสมือนดวงจันทร์ที่มองเห็นอยู่ในน้ำและคล้ายกับหญ้าที่ที่ไร้รากลอยอยู่บนคลื่น เมื่อปรัชญาธรรมภาคความเป็นจริงของสัทธรรมปุณฑริกสูตร ความเชื่อที่ว่าพระสักยมุนีพุทธะทรงตรัสรู้ในชาตินี้เป็นครั้งแรกได้ถูกหักล้างไป ผลของคำสอนสี่ชนิดที่ถูกหักล้างไปด้วย ถ้าผลของคำสอนสี่ชนิดถูกหักล้างแล้ว เหตุของคำสอนสี่ชนิดก็ถูกหักล้างเช่นกัน ดังนั้นเหตุและผลของสิบโลกที่เทศนาอยู่ในพระสูตรก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตร และคำสอนภาคทฤษฎีของสัทธรรมปุณฑริกสูตรก็ถูกกำจัดทิ้งไป แล้วเหตุ และผลของสิบโลกในปรัชญาธรรมภาคความเป็นจริง จึงได้ปรากฏออกมา นี่คือปรัชญาธรรมแห่งเหตุดั้งเดิมและผลดั้งเดิม ซึ่งเปิดเผยว่าเก้าโลกมีพร้อมทั้งโลกพุทธะที่ไม่มีจุดเริ่มต้น และโลกพุทธะมีอยู่ในเก้าโลกที่ไม่มีจุดเริ่มต้น นี่คือสิบโลกมีพร้อมซึ่งกันและกันที่แท้จริง ร้อยโลกพันโลกเช่นนี้ และหนึ่งขณะจิตสามพันที่แท้จริง ในข้อความนี้พระนิชิเรนไดชนินอธิบายชัดเจนเกี่ยวกับปรัชญาธรรมแห่งเหตุ ดั้งเดิมและผลดั้งเดิม หลักธรรมเพื่อการบรรลุพุทธภาวะที่เทศนาอยู่ในบทการหยั่งอายุกาลบทที่สิบหกของสัทธรรมปุณฑริกสูตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุดั้งเดิมและผลดั้งเดิมหมายถึง เหตุและผลของการบรรลุพุทธภาวะของสักยมุนีพุทธะในสมัยกาลนานดังที่อธิบายไว้ ในที่นี้พระสักยมุนีพุทธะทรงเปิดเผยการบรรลุพุทธภาวะที่แท้จริง โดยย้อนกลับไปยังสมัยกาลนานเมื่อห้าร้อยทุลิกัปดังนั้น เหตุที่ทำให้พระองค์รู้แจ้งในเวลานั้นจึงเรียกว่าเหตุดั้งเดิม ส่วนผลแห่งการบรรลุพุทธภาวะของพระองค์เรียกว่าผลดั้งเดิม ในแง่ของความหมายตามตัวอักษรบทการหยั่งอายุกาลแล้วหลักธรรมเรื่องการบรรลุพุทธภาวะบนพื้นฐานของเหตุดั้งเดิมและผลดั้งเดิม เป็นการอธิบายถึงพระสักยมุนีมุนีพุทธะ แต่เมื่อมองดูจากจุดยืนของความหมายใต้ตัวอักษรของบทนี้แล้ว ก็มิได้จำกัดเฉพาะพระสักยมุนีพุทธะเท่านั้น หลักธรรมนี้ยังเป็นการเปิดเผยถึงเหตุและผลที่เป็นสากลและเป็นรากฐานที่สุดของการบรรลุพุทธภาวะ และนั่นรวมถึงเหตุและผลของการบรรลุพุทธภาวะของประชาชนทั้งหลายด้วย สองข้อผิดพลาด สองผิดข้อผิดพลาดสองข้อ ของคำสอนก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตร ในข้อความข้างต้นพระนิชิเรนไดชนินได้ยกธรรมนิพนธ์ของพระมหาธรรมจารย์เมียวลักษณ์แห่งประเทศจีนกล่าวถึงประเด็นข้อผิดพลาดสองข้อที่ปรากฏอยู่ในคำสอนก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตร ข้อผิดพลาดข้อแรกคือคำสอนเหล่านี้ไม่ได้เปิดเผยปรัชญาธรรมแห่งหนึ่งขณะจิตสามพันที่พบได้ในปรัชญาธรรม ภาคทฤษฎีวงเล็บครึ่งแรกของสัทธรรมปุณฑริกสูตร การนำเสนอแต่ละโลกของสิบโลกแยกออกจากกันก็หมายความว่าการบำเพ็ญเพียรพุทธมรรคแบ่งออกเป็นลำดับขั้นและแบ่งแยกผู้คน ออกเป็นประเภทต่างๆตามระดับความสามารถในการบรรลุพุทธพุทธภาวะ ทัศนะที่แบ่งแยกนี้อยู่บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่าแต่ละโลกของสิบโลกแยกออกจากกันและความแตกต่างของแต่ละโลกถูกกำหนดไว้แล้วและเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เฉพาะมุมมองของคำสอนก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตรก็คือการดำรงอยู่ของเก้าโลกกับโลกพุทธมีช่องว่างเกิน กว่าจะก้าวข้ามไปได้จริงๆ จึงย้ำถึงความจำเป็นที่จะต้องผ่านการบำเพ็ญเพียรหลายกัปหรือเน้นว่าทวิยานวงเล็บสาวกและปัจเจกไม่มีวันบรรลุพุทธภาวะได้พระสูตรก่อนหน้าทั้งหลายเหล่านี้เป็นคำสอนชั่วคราวเป็นกุศโลบายที่แยกความแตกต่างหรือแยกโลกต่างๆในสิบโลกออกจากกันแบบตายตัวจึงไม่ได้เปิดเผยคำสอนที่แท้จริงนี่คือเหตุผลที่พระนิชิเรนไดชนินกล่าวว่า จึงไม่ต่างจากคำสอนชั่วคราว ในปรัชญาธรรมภาคทฤษฎีของสัทธรรมปุณฑริกสูตร ทัศนะที่เกี่ยวกับสิบโลกที่แยกออกจากกันนี้ได้ถูกหักล้างไป ปรัชญาธรรมภาคทฤษฎีนี้เน้นว่าทวิญาณเป็นพระพุทธะได้ โดยกล่าวถึงหลักธรรมเรื่องลักษณะที่เป็นจริงของปรากฏการณ์ทั้งหลาย และให้ความ กระจ่างในเรื่องของประชาชนเก้าโลกมีพร้อมทั้งโลกพุทธะ ดังนั้น จึงมีศักยภาพที่สามารถบรรลุพุทธภาวะที่แท้จริงได้ ข้อผิดพลาดที่สอง ของคำสอนก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตรคือการปกปิดการบรรลุพุทธภาวะที่แท้จริงในสมัยกาลนานของพระศากยมุนีพุทธะ ซึ่งพรรณนาอยู่ในปรัชญาธรรมภาค ความเป็นจริงครึ่งหลังของสัทธรรมปุณฑริกสูตร พระสูตรก่อนหน้าสอนว่าพระศากยมุนีพุทธะทรงตรัสรู้ในชาตินี้เป็นครั้งแรก หลังจากที่ผ่านการบำเพ็ญเพียรมาหลายกัปที่ยาวนานนับไม่ถ้วนในอดีตชาติ การตรัสรู้ในชาตินี้จึงนำเสนอสมมติฐานที่เกี่ยวกับทัศนะที่ว่าการบรรลุพุทธภาวะได้จำเป็นต้องผ่านการบำเพ็ญเพียรหลายกัป สิ่งที่สำคัญของมุมมองนี้คือความเชื่อที่ว่าเก้าโลกกับ กับโลกพุทธะแยกออกจากกัน ปรัชญาธรรมภาคทฤษฎีของสัทธรรมปุณฑริกสูตรได้อธิบายไว้อย่างชัดเจน มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่สามารถบรรลุพุทธภาวะได้ดังนั้น จึงอาจหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดข้อหนึ่งในสองข้อของพระสูตรก่อนหน้า แต่ยัง คงยึดมั่นที่ว่าพระศากยมุนีพุทธะทรงตรัสรู้ในชาตินี้เป็นครั้งแรก พระนิชิเรนไดชินินจึงกล่าวถึงการมิได้เปิดเผยความจริงที่เกี่ยวกับการบรรลุพุทธภาวะที่แท้จริงในสมัยกาลนานว่า แต่ถึงกระนั้นปรัชญาธรรมภาคทฤษฎีก็ยังไม่ได้ละทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนที่แท้จริงของการรู้แจ้งของพระพุทธะ เพราะฉะนั้นหนึ่งขณะจิตสัมพันธ์ที่แท้จริงจึงไม่ชัดเจน และไม่มีการรับรองว่าทวิญาณเป็นพระพุทธะได้ การละทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนที่แท้จริง เป็นการหักล้างต่อสมมติฐานที่ว่าพระศากยมุนีพุทธะทรงตรัสรู้ในชาตินี้เป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นสภาพชั่วคราวตามที่กล่าวอยู่ในพระสูตรก่อนหน้าสัทธรรมปุณฑริกสูตรและปรัชญาธรรม ภาคทฤษฎี และอธิบายถึงการบรรลุพุทธภาวะที่แท้จริงในสมัยกาลนาน ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงที่กล่าวอยู่ในบทการอย่างอายุการของปรัชญาธรรมภาคความเป็นจริง พระนิชิเรนไดชนินกำลังบอกว่า หากไม่ได้เปิดเผยตัวตัวตนที่แท้จริงของพระพุทธะแล้ว การเทศนาเรื่องทวิญาณเป็นพระพุทธะได้หรือปรัชญาธรรมภาคทฤษฎีแห่งหนึ่งขณะจิตสัมพันธ์ ซึ่งอธิบาย หลักธรรมที่ว่าประชาชนทั้งหมดเก้าโลกมีความทั้งโลกพุทธะก็คงไร้ความหมาย เพราะยังคงสภาพชั่วคราว ซึ่งปรัชญาธรรมภาคทฤษฎีทฤษฎีไม่ได้เปิดเผยตัวตนแท้จริงอย่างเต็มที่และเปิดเผยอย่างชัดเจนถึงการตรัสรู้ครั้งแรก ฉะนั้นหลักธรรมแห่งหนึ่งขณะจิตสัมพันธ์แสดงอยู่ในปรัชญาธรรมภาคทฤษฎีจึงขาดหลัก หลักฐานที่แน่นและยังไม่ชัดเจน พระนิชิเรนไดชินินจึงได้เปรียบเทียบว่า ดวงจันทร์ที่มองเห็นอยู่ในน้ำและคล้ายกับหญ้าที่ไร้รากลอยอยู่บนคลื่น การละทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนที่แท้จริงกับเหตุดั้งเดิมผลดั้งเดิม ต่อไปข้าพเจ้า ขอขยายถึงในที่พระนิชิเรนไดชินินกล่าวว่าปรัชญาธรรมแห่งหนึ่งขณะจิตสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่ชัดเจนหากขาดคำอธิบายเรื่องการบรรลุพุทธภาวะที่แท้จริงในสมัยกาลนาน บทการหยั่งอายุกาล การทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนที่แท้จริงของพระศากยมุนีพุทธะก็ไม่มี การที่บทการหยั่งอายุกาลเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วพระศากยมุนีพุทธะทรงบรรลุพุทธภาวะตั้งแต่สมัยกาลนาน นอกจากจะเป็นการปฏิเสธสภาพชั่วคราวของพระองค์แล้ว ยังชี้ถึงเหตุดั้งเดิมและผลดั้งเดิมของการบรรลุพุทธภาวะที่แท้จริงของพระองค์อย่างชัดเจนด้วย พระนิชิเรนไดชินินกล่าวว่าการหักล้างสมมติฐานที่ว่าพระศากยมุนีพุทธะทรงตรัสรู้ในชาตินี้เป็นครั้งแรกทำให้ผลทั้งหลายของการบรรลุพุทธภาวะที่เทศนาโดยคำสอนสี่ชนิด นั่นก็คือคำสอนก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตรและปรัชญาธรรมภาคทฤษฎี ของสัทธรรมปุณฑริกสูตรก็ถูกหักล้างเช่นกัน ท่านยังกล่าวอีกว่าเมื่อปราศจากผลเหล่านี้แล้ว หรือเหตุหรือการปฏิบัติการบรรลุพุทธภาวะที่เทศนาไว้ในคำสอนสี่ชนิด ย่อมเป็นโมฆะเช่นกัน เป้าหมายประการหนึ่งของการละทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนที่แท้จริงคือการหักล้างต่อเหตุและผลของสิบโลกที่มีอยู่ในพระสูตรก่อนหน้าปรัชญาธรรมภาคทฤษฎีของสัทธรรมปุณฑริกสูตร เหตุและผลของสิบโลกคือ เหตุและผลของการบรรลุพุทธภาวะโดยมีเก้าโลกเป็นเหตุและโลกพุทธะเป็นผล ด้วยเหตุนี้บทการหยั่งอายุกาลจึงให้ความกระจ่างในเรื่องของเหตุดั้งเดิมและผลดั้งเดิมซึ่งก็คือเหตุและผลของสิบโลกแห่งปรัชญาธรรมภาคความเป็นจริงกล่าวคือเป็นเหตุดั้งเดิมและผลดั้งเดิมของการบรรลุพุทธภาวะนี่คือ อีกเหตุผลหนึ่งที่พระศากยมุนีพุทธะทรงละทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนที่แท้จริงทีนี้ข้าพเจ้าจะขอเริ่มการค้นหาคำว่า ค้นหาคำว่าคำสอนตามตัวอักษรของบทการหยั่งอายุกาลที่ได้กล่าวถึงเหตุดั้งเดิมและผลดั้งเดิมเป็นอย่างไรประการแรกพระศากยมุนีพุทธะทรงประกาศว่าเวลาที่ผ่านไปตั้งแต่เราได้บรรลุพุทธะมาแล้วนั้น นานกว่านี้อีก เป็นเวลาหนึ่งร้อยพันหมื่นล้านยุตะอสงไขยกับ วงเล็บสัทธรรมปุณฑริกสูตรบทที่สิบหก พระพุทธทรงชี้ชัดอยู่ในข้อความนี้ว่าแท้จริงพระองค์ทรงบรรลุพุทธภาวะตั้งแต่ ระยะเวลาอันยาวนานในอดีตมิอาจนับได้พระองค์ตรัสอีกว่าตั้งแต่เราได้บรรลุพุทธภาวะมาระยะเวลาที่ยาวนานเหลือเกินได้ผ่านไปอายุกาลของเราไม่มี อายุกาลของเราเป็นจำนวนอสงไขยกัปนับไม่ถ้วนและในระหว่างที่เวลานั้นเราอาศัยอยู่ที่นี่ตลอดไม่เคยเข้าสู่ความดับวงเล็บสัทธรรมปุณฑริกสูตรบทที่สิบหกพระศากยมุนีพระทรงอธิบายว่าในฐานะพระพุทธที่ได้รู้แจ้งตั้งแต่อดีตอันยาวนานไกลชีวิตของพระองค์ยังคงดำรงอยู่ตลอดเวลาไม่ดับสูญสภาพชีวิตของพระพุทธดำรงอยู่ตลอดเวลานี้ไม่ดับสูญคือผลการบรรลุพุทธภาวะที่แท้จริงในสมัยกาลนานหรือที่เรียกว่าผลดั้งเดิมประการต่อมา พระศากยมุนีพุทธตรัสถึงเหตุดั้งเดิมว่าเราได้ปฏิบัติโพธิสัตว์มรรคมาตั้งแต่แรกอายุขัยที่เรา ได้มานั้นยังไม่สิ้นสุด แต่จะมีต่อไปอีกสองเท่าของจำนวนปีที่ผ่านมาแล้ววงเล็บสัทธรรมปูณฑริกสูตรบทที่สิบหกกล่าวคือ พระองค์ทรงบอกว่าสภาพชีวิตของพุทธะพระองค์ได้มานั้นวงเล็บผลดั้งเดิมกับสภาพชีวิตของเก้าโลกที่ที่ทรงปฏิบัติโพธิสัตว์มรรควงเล็บเหตุดั้งเดิมยังคงดำรงอยู่ไม่สิ้นสุดตลอดระยะเวลายาวนานมิอาจนับได้ตั้งแต่ทรงบรรลุพุทธภาวะในสมัยห้าร้อยทุลีกัปและยังตรัสเสริมว่าอายุกาลของพระองค์จะยังคงดำรงอยู่ ต่อไปเป็นระยะเวลาถึงสองเท่าอีกด้วย สภาพชีวิตพุทธวงเล็บผลดั้งเดิมจะดำรงอยู่ตลอดไปไม่ดับสูญส่วนสภาพชีวิตของเก้าโลกที่เราปฏิบัติโพธิสัตว์มรรควงเล็บเหตุดั้งเดิมก็จะไม่มีวันสิ้นสุดด้วย โดยหลักการนี้เหตุและผลของการบรรลุพุทธภาวะที่เทศนาอยู่ในปรัชญาธรรมภาคแห่งความเป็นจริงซึ่งก็คือปรัชญาธรรมเรื่องเหตุ ดั้งเดิมและผลดั้งเดิมจึง แตกต่างอย่างชัดเจนทัศนะของคำสอนก่อนสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่พร่ำสอนว่าจะต้องกำจัด สภาพชีวิตเก้าโลกเสียก่อนจึงจะบรรลุพุทธภาวะได้ ความจริงบทการอย่างอายุการ อธิบายว่าถึงแม้จะ บรรลุพุทธภาวะที่แท้จริงในสมัยกาลนานแต่พระพุทธก็ยังไม่หยุดบำเพ็ญเพียรโพธิสัตว์มรรคด้วยใจเดียวที่จะต้องการปลดปล่อยประชาชนในโลกแห่งความเป็นจริงของเก้าโลกให้หลุดพ้นตรงนี้เองคือลักษณะพระพุทธ ลักษณะของพระพุทธจึงเริ่มปรากฏชัดด้วยการที่พระสักยมุนีพุทธทรงทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนที่แท้จริงในบทการอย่างอายุการหากจะกล่าวไปแล้วตัวตนที่แท้จริง ก็คือชีวิตพุทธนิรันดร์ที่อุทิศชีวิตต่อการบำเพ็ญเพียรโพธิสัตว์มรรคที่ไม่มีสิ้นสุด ขอบคุณครับ